ไปลูกยันไปอย่าหยุด อย่าหยุด
7 9
บนฐานนะครับ ทีมงานไผ่สีทอง
ทำได้ไหม มาไล่นี่สิว่าเห็นเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวสักพักสิอ้อมมาอีก ทางฝ่าน้ำเงิน
ขอบคุณ ทีมงานไล่ไป อาหารไม่
270แล้ว
ดีต่อเนื่องนะครับเพราะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
ผู้ใดต้องการบั้งไฟแสนปุยเมฆติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตึ้ง แบบอิ่มหนำสำราญแบบจุอกจุใจมืออื่นนะครับ ทางบ้านน้องกอกนะครับตำบลช้างท่าอำเภอเกืองใน บั้งไฟที่ร่วมชิงชัยได้มืออื่นแอดเทวดาสอเหล็กกำกับนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอที่งานไผ่สีทองตรงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกยันไปอย่าหยุด อย่าหยุด เอาไปต่อ เอาไปต่อ สะบัดนิดนึงแล้วก็ไปต่อ
อาจจะไปได้นะครับไผ่สีทอง
ไป รุนแรงครับ ยอดดีก็ได้ครับ นี่คนเราเกี่ยวได้บ้าง เอา
ลุ้นนะครับลุ้นเบา
เวลามันสี่ทำงานได้ดีเบาได้ซ้ำใดครับ เพราะว่าการเดินทางมีสะดุด หัวจุดเปิดนิดเดียว
การได้ติดตามต่อไปนะครับไผ่สีทองมันมานะ
การลงช่วงแรกๆนั่งใส่วิธี
โอ้ยมันคือตัวใหญ่แต่ว่าพอ
มันเดินทางบ่ไหลลื่น
ครับลุ้นไผ่สีทองครับ
ครับพ่อกับบ่นอ ระดับกับเกิบ
ลุ้นที่ระดับ
เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป
ผ่านไปแล้วครับไผ่สีทอง
อย่าเข้าถึงเจตนา
เบิ่งนำกันไปนี่ละ อันบ่เว้าก็บ่ตื่นเต้นเนาะ
กิจการรถไผ่สีทองครับ จะได้เกือบหรือไม่นะครับ จะเป็นลุ้นรองเท้าก่อน
ก็ถือว่า
จะล่องหลายแล้วล่ะ มันก็ได้ 250
ความเบาได้นะครับมาถึงตอนนี้ความเบาได้แต่ระดับมันสิเพียงพอบ่นะครับเบื้องแล้วก็ กำลังได้270ไม่พอ ระดับไม่พอระดับไม่พอครับ จะตัวกับหาก้อนขาวครับ300น้อยๆนะครับ ยังทำเวลานะครับตามลงมา ตื้อ310คะแนน
310คะแนนครับไผ่สีทอง